สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ให้หัวข้อสำคัญอีกครั้งหนึ่งก็คือการถวายที่พระเจ้าพอพระทัยตามพระคัมภีร์นะครับว่าเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับยกตัวอย่างของการถวายของชาวมาซิโดเนีย2โครินธ์บทที่8ข้อ1ถึงข้อ7ได้กล่าวไว้ข้อ3บอกว่าเพราะข้าพเจ้าเป็นพยานได้ว่าพวกเขาได้ศรัทธา ถวายด้วยสุดกำลังของเขาที่จริงก็เกินความสามารถของเขาสิ ท่าทีของมาซิโดเนียก็คือถวายด้วยสุดกำลังแล้วก็เกินความสามารถด้วยอีกนะทำอย่างนี้ได้ไม่ใช่เพียงมีของประทานในการถวายแต่มีใจเพื่อภารกิจของพระเจ้านะครับเปาโลยกย่องท่าทีของผู้เชื่อมาซิโดเนียว่าพวกเขานะมีท่าทีที่ถวายด้วยใจอย่างกว้างขวางนะครับ แม้พวกเขาในตอนนั้นก็อยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยจะมีมากหรอกครับแต่ว่าเขาไม่ให้โอกาสนี้ผ่านพ้นในการที่จะเป็นพระพรกับพระราชกิจของพระองค์นะครับ จากตัวอย่างนี้ทำให้เราเห็นว่าพระเจ้าพอพระทัยสำหรับการถวายของเขานะครับ สิ่งแรกที่เราได้เห็นก็คือเขาถวายตามคำสั่งของพระเจ้า คือผู้เชื่อทุกคนมีหน้าที่ในการถวายเพื่อพระราชกิจของพระเจ้าอยู่แล้วนะครับเป็นหน้าที่ที่เราควรปฏิบัติ พระเจ้าได้เปิดเผยหลายสิ่งหลายอย่างในพระวจนะ ให้เราที่จะปฏิบัติตามหนึ่งในจำนวนนั้นคือการถวายด้วยเพราะฉะนั้นเราควรตัดสินใจทุกเรื่องตามพระวจนะของพระเจ้า ที่เราจะสามารถที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้นั้นเรา จำเป็นจะต้องให้พระวจนะนั้นเข้ามาในความคิดจิตใจของเราไม่ใช่เอาความรู้สึกของเราเป็นศูนย์กลางนะครับ เพราะว่าการถวายโดยการที่เรามูแต่ดูตัวเลขในบัญชีของเราว่าเราเหลือเท่าไหร่มีเท่าไหร่เพื่อจะเป็นตัวกำหนดจำนวนเงินในการถวายนั้นเป็นการที่เขาเรียกว่ายังไม่ได้เป็นการถวายที่ไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับพระเจ้าทรงโปรดกำหนดให้เรามีหน้าที่ในการถวาย ส่วนสิ่งที่สองเราคือการถวายแม้ว่าเรายังมีความจำกัดหรือความต้องการอยู่ ชาวมาซิโดเนียเนี่ยเขายังยากจนนะฮะเขาก็ปรารถนาที่จะมีใจกว้างขวางในการถวายเพราะว่าแม้ว่าเขามีเล็กน้อยเขาก็ให้สิ่งที่เขามีอยู่นะครับ ในมาระโกบทที่12ข้อ42ถึง44นี่พูดถึงหญิงคนหนึ่งคือเป็นหญิงม่ายเขาได้ให้2เหรียญทองแดงอันสุดท้ายของชีวิตของเขาให้กับภารกิจของพระเจ้าในการถวายในตอนนั้น และพระคัมภีร์ก็บอกว่าพระเจ้าได้ยกย่องชมเชยเขาด้วยนะครับ เราเองก็เช่นเดียวกันมามองดูตัวเองเราไม่จำเป็นต้องมีเงินพิเศษที่เหลือที่เราจะให้แต่เราสามารถวางใจพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและผู้จัดเตรียมทุกสิ่งเพียงพอหรือเหลือล้นให้กับเราได้ด้วยเมื่อเราถวายนะครับ สิ่งที่3นี่คือการถวายเป็นการถวายเพื่อบำรุงเลี้ยง ผู้ดูแลจิตวิญญาณของเรานะครับ พระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าการถวายของเรานั้นควรนำทรัพย์ไปที่คริสตจักรเพื่อคริสตจักรจะนำทรัพย์นั้นไปใช้เพื่องานของพระเจ้าในเรื่องต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เปาโลและเพื่อนของเปาโลต่างๆก็สามารถประกาศข่าวประเสริฐในที่ต่างๆได้อย่างดีก็เพราะว่ามีการสนับสนุนมาจากผู้ถวายที่กรุงเยรูซาเล็ม มาซิโดเนียก็เป็นแบบวิญญาณแบบเดียวกันก็คือว่าเขาได้รับพระพรข่าวประเสริฐผ่านอาจารย์เปาโลเขาก็เลยช่วยเหลือสนับสนุนสำหรับการถวายนี้ผ่านชีวิตของเปาโลด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเหตุผลที่เราควรจะพิจารณาในการถวาย ถ้าเราใช้เหตุผลมนุษย์นั้นว่าเราจะแบ่งเงินถวายไม่ถวายนี้อันเนื่องมาจากมันจะมีปัจจัยบอกว่าเช่นเรามีหนี้สินอยู่รายได้เราน้อยไปแต่พระคัมภีร์บอกว่าให้เราวางใจในพระเจ้าผู้ทรงประทานทุกสิ่งที่เราต้องการเพื่อเราได้ในฟิลิปปีบทที่4ข้อ19กล่าวไว้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือให้เราถวายออกไปด้วยใจกว้างขวางด้วยความเต็มใจและใจยินดีเหมือนกับมาซิโดเนียที่เป็นตัวอย่างนี้นะครับขอให้เราใช้ชีวิตตามหลักการแห่งพระพรนี้และเราจะเห็นพระพรที่มาจากพระเจ้าด้วยเพราะว่าการให้และเราก็จะได้รับด้วยนะครับหนุนน้ำใจพี่น้องนี่คือการถวายที่พระเจ้าพอพระทัยครับสวัสดีครับ